เจ้าป่อฮักแก้วปองฟ้า ลงย่ำแล้วใครมีอย่างจะถามเจอเลยเนอะ
ชิ้นเนี่ยมันอาจจะหาไม่ได้อีกแล้ว
เอาไปคืนเปิ้ลเฮียของบดี
แต่นี้มันของเก่าของแท้เลยนะครับเจ้า ใครได้บูชาจะมีอำนาจใหญ่โตเลยนะครับเจ้า
คนพวกนี้มีลักษณะพิเศษมาก ใครจะออกไปทำมาหากินอย่างเช่นไปหาปลาไปล่าสัตว์ พอไปเจอกระเทยเนี่ยคุณเขาถือว่ามันขัดลาภนะ คนที่เป็นเจ้าทรงส่วนมากมักจะเป็นผู้ชายที่มีนิสัยกระเดียดไปทางผู้หญิง
ขอบคุณที่ให้น้ำแข็งใสนะครับ
ถ้ามึงแค่เป็นผู้เมีย มึงจะต้องเจ็บปวดกว่าที่มึงจะโดนกูตบแหม ต่อไปนี้มึงอยู่กันในบ้านเนี่ย จนกว่าคิงจะเลิกเป็นกระเทย
ไม่ชั่วหน่อยไม่เป็นไร
โตแล้วนะเว้ย หัดคิดเองซะบ้างเถอะ พี่โคตรไม่โอเค ที่ไปหากินกับผีอ่ะ
เฮ้ แม่เป็นอะไรยังแม่ แม่
เม็ดเลือดขาวของคุณแม่คุณสูงมาก คนไข้เข้าสู่ภาวะซีดแล้ว
ป้านป้านพี่น้อย
พ่อเพิ่นว่า ผีดงจะเอามันไปอยู่ตัวเนอร์
ผมว่าเรามาไกลเกินกว่าที่จะมาคุยกันว่าผีมีจริงหรือเปล่า สิ่งที่เราสนใจคือว่าอิทธิพลของผีที่มีต่อวัฒนธรรมล้านนาเนี่ยมันเข้มข้นมาตั้งแต่โบราณ
มึงจะไปจับผม